แล้ว <laughs> ติ๊ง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 ตุนอย่ากวนหรอมามาขายพริกอยู่ลูก
นี่หยังกันนั่นนะ
ไม่กินแล้วอย่างนี้
เอานี่ ยาหายแล้วร้ายครับแม่ บักพี่อันนี้บักยา อันนี้เอาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ที่อัน พักแรม
ที่มัน
สวัสดีคะสวัสดีทุกคนนะคะ
ที่มันหลายโพ่ด
ขายแมงดาน้ำ
สวัสดี
ขายแมงดาน้ำ
แมงดา
สวัสดีค่ะแซวแปลออกมาแมงดาออกมาแม่
พุ่นสองถาดอยู่ในเนี้ย
มือนี้มาขายของนะคะ พี่น้อง มือนี้มาขายของนะคะ วันนี้มีพริกสดๆจากสวนลูกใหญ่มากนะคะ สนใจ inbox มาเลย ทั้งพริก ทั้งแมงดา แมงดานานะคะ แล้วก็ มี อีกอย่างอีกอ่ะ จิ้งหรีดนะคะ สวัสดีอ้ายพี่หนึ่งอ้าย อันอุดหนุนแน่อุดหนุนแน่โอ้ยเบิ้งหน่วยบักพริกเด้อพี่น้องมา
โยนไปเลย
เบิ้งหน่วยบักพริกนะคะ ดูพริกพริกสดๆจากสวนนะคะเพิ่งเก็บมาสดๆใหม่ๆนะคะ
หมูก็มี
สนใจ inbox มาเลยนะคะ เอ่อ สิสั่งเป็นกิโลถ้าสั่งหลายนี่เอ็มไปส่งหอดหมองเด้อพี่น้องเบิ้งเลยค่ะ เบิ้งหน่วยบักพริกค่ะพี่น้องคะกินโอ้ยอยากลองกินให้เบิ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะเออ ขายแบบ แมงดานาก็มีนะคะ แมงดาก็มีนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออแม่สู้เขา
บุ ญอยู่บุญแม่
เอาอยู่ใส่แม่
คือเตาแก๊สพุ่นแม่แม่หนึ่งเขาก็ไปปิดแก๊สพุ่นแม่
สนใจทัก inbox มาเลย ใครอยากได้พริกสดๆแดงๆ
แมงดาตัวละเต้า
หลายหลายพี่น้อง ฮะ
แมงดาตัวละเต้า
แมงดานาก็มีดูพริกนะคะพริกสดสด
มัดละห้าบาท
สดจากสวนเองเพิ่งไปเก็บมาเด้อพี่น้องสวัสดีสองร้อยหกสิบคนนะคะ
ด้วยฮะ
เบิ้งดูพี่น้องเบิ้งบักพริกงามบ่ค่ะ สนใจ inbox มาได้นะคะถ้าสั่งหลายนี่เอ็มไปส่งหอดหมองเด้อพี่น้องเด้อพริกสดๆจากสวนในของแท้ของจริงนะคะ อันนี้เอ็มไปเก็บมาเองจากสวนเลยสดๆดูนะคะ นี่ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ เบิ้งด้วยพี่น้องมีแต่ตะหน่วยใหญ่ๆสดคักอีหลีนะคะ สนใจ inbox มาเลย อยากได้กี่กิโลก็ว่ากันมา ขายไม่แพงสดๆจากไร่แมงดาหน้ากับมี่นะคะ พี่น้องนะคะ สนใจพริกสั่งมาเลย ผู้ใดอยากได้ไผ่หยาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากได้ไผ่หยากับมี่ขายไผ่หยาไผ่ละสามสิบบาทนะคะ พี่น้องบอกเลยว่าหนาๆแน่นๆนะคะ ขายทุกอย่างตอนนี้นะคะ ขายทุกอย่างที่แบบว่า สามารถขายได้นะคะ ทุกคนนะคะนี่ แล้วตอนเย็นเรายังมีเทียนพญานาคมาให้อีกนะคะพี่น้องนะคะ
สนด สนดวัดกติกา
ดูลูกพริกก่อน ขายเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทก็มีนะคะ หรือจะเอาเป็นกิโลก็ได้ดูลูกพริกนะคะ นี่หามาแมงดามาเย็นนะอยู่ตรงเตาแก๊ส
นี่แม่
แมงดานาก็มีตัวละยี่สิบบาท แมงดานาหอมหอมหอมหนึ่งไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ
จมสองตาดออกมาเลย
สนใจ
มันมีตัวแม่ตัวเสือ
สนใจนะคะ โจมถาดออกมาเลย แมงดานาก็มีสนใจ inbox มาใกล้ไกลนะคะ ทุกคนบอกเลยค่ะว่าแบบ เพิ่งไปเก็บมาสดๆพี่น้อง
ป้าแมงดาแม่
พูดอ่ะ ยางสวยงามนะคะ บักพริก
แม่แม่แยกบนล่าง
เป็นตะกินแบบว่าอันนี้แบบเบิ้งลูกบักพริกนะคะนี่
อันใต้อัน อันนั้นมัน
อ่า
อันตัวตึกตัวทุ่งมันหอมหอมนะ
อันอันนี้ตัวเถิกตัวเถิก
ป้านี่ แมงดานะคะ แมงดา อันนี้ตัวผู้นะคะ นี่ตัวเมีย แมงดาตัวละยี่สิบนะคะ แมงดานาสดๆนะคะนี่ พี่น้องอันนี้ แมงดาเนี่ยหอม หอมค่ะอีดีหอมค่ะแบบว่าตำแจ้วนี่แบบสุดยอดนะคะ ผู้ใดสนใจตัวละยี่สิบบาทนะคะนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ตัวแม่มันค่ะนี่ตัวแม่มันนี่ค่ะ
ตัวแม่ก็หอมอยู่เหมือนเราแม่
นี่ตัวแม่ก็หอมตัวผู้ยิ่งหอมคักนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะคะ หอมอีหลีพี่น้อง อันนี้แมงดาหน้านะคะ สนใจ inbox มาได้ตัวละสามสิบบาทและหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เอ้ยตัวละยี่สิบพูดผิดตัวละยี่สิบบาท หรือใครจะสนใจพริก พริกสดๆจากสวนนะคะ จะเอากี่โลว่ามาเลยนี่ เก็บแบบว่า สดๆนะคะ เอ็มเพิ่งไปเก็บมาที่สวนนะคะ นี่ บ่แพงนะคะ พี่น้องนี่พริกแบบเบิ้งหน่วยแบบพริกนะคะตอนช่วงนี้พริกยิ่งแพงเลยหายากนะคะ ทุกคนตอนนี้แบบขายให้แบบถูกๆ ราคาไม่แพงสนใจ inbox เข้ามานี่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 เบิ้งหน่วยแบบพริกเป็นตาแสบบ่เออนะคะ
ใส่ถุงยางไป
นี่ แมงดา แมงดานาของแท้ อันนี้ไปไต่มาได้นี่ไปไต่มาได้นี่บ่แม่นแบบอันนี้ได้ค่ะสามสิบสองคนกดไลค์กดแชร์นี่ขายพริกนี่พริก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 นี่แบบว่า เบิ้งหน่วยแบบพริกนะพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ค่ะบอนี่ สนใจ inbox มานะคะจะเอากี่โลถ้าสั่งเยอะสิบโลยี่สิบโลขึ้นไปไปส่งเองถึงบ้านเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ามีให้เป็นตันก็ได้ จะสั่งเป็นตันนี่ยังมีให้เลยตูนองลูก โอ้ยสั่งหมาดิ สั่งหมามากวนแม่ดิอืมนะคะ
ใส่หลายอย่าง
คือบ่มีผู้ใดเว้านำเอมเนี่ย <laughs> คือบ่มีไผเว้านำแน่ค่ะ คือบ่เว้านำแน่เขามาเบิ่งซื่อๆเว้านำแน่เปียงให้เว้าอยู่ผู้เดียวเว้ยมื้อแรกสิขายมื้อมื้อแรกมีเทียนพญานาคไหมพี่น้องพร้อมนะคะ ของพระเอกการกระเวกนะคะ เทียนเนี่ยมันส่งเทียนมาให้แม่ อืม ขายเป็นคู่ แม่ยกยกแมงดาด้วยแม่ เออ เพื่อนนะคะ
แมงดาค่ะแมงดาค่ะ
อ้าวแม่แม่โฆษณาสิหอมไหมแม่หอมไหม
แมงดาค่ะหอม
อืม ตัวละเท่าไหร่แม่
ว่าผิดหวังเลยตัวละยี่สิบบาทไม่ผิดหวังเลยขายไปตั้งเยอะแล้วได้เงินเป็นพันแล้ววันเนี้ย
<laughs> นุ้ยเจ๋ตัวนี้แม่
เออ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเลยบ้านยายตุ๋ยร้อยเอ็ดค่ะ
พูดแล้วมีหลายมันบ่แม่อืม
ได้
ผู้ใดสิติดต่อเอาไปขายก็ได้นะคะแมงดายายตุ๋ยหลายคักนะคะยายตุ๋ยบอกว่ามื้อนี้ขายได้หลายแล้วยายตุ๋ยขายไปขายไปหลายแล้วบ่แม่ แมงดาบักพริกนะคะบักพริก
เอายางมาไปใส่เลย
สาวขายพริกนะคะพริกสดสดแดงแดงพริกลูกใหญ่ๆแดงแดงใครอยากได้
เอาตาหมากมากกัน
สนใจมาเลยทักมาเลยนะคะ inbox มาจะสั่งเป็นกิโลก็ได้สองโลสามโลสามโลก็ได้นะคะ
เอามาตาหมากเอายางมา
หรือว่าอยากได้แมงดาหอมหอมถ้าไม่หอมนี่ไม่เอาตังค์นะคะพี่น้อง กะสั่งมาได้ตัวละยี่สิบบาทแมงดาหน้านะคะย่างแบบแม่แล้วหนึ่งไว้แล้วนะคะสวัสดีคุณวุฒิชุมแพเออทักกันมาหน่อยสิอยากให้พูดอยู่คนเดียว เนี่ยนะคะหรือว่าผู้ใดอยากได้ไผ่หญ้าเด้อพี่น้องไผ่หญ้าหนาๆแน่นๆไผ่ละยี่ไผ่ละไผ่ละสามสิบบาทแบบหนาย่างหนาเลยนะคะมีนะคะไผ่หญ้าก็มีนะคะทุกอย่างนะคะขายเบิดตอนนี้นะคะ อ้าวสนใจทักมานะจ๊ะ สนใจทักมานะจ๊ะพริกสดสดแดงแดงลูกใหญ่ๆเพิ่งเก็บมาจากสวนเนี่ยเรามีเยอะมากที่สวนนะคะตอนนี้นะคะ ใครจะสั่งเป็นตันก็ได้ใครอยากจะได้กี่โลสี่โลห้าโลหกโลสั่งมาเลยค่ะทุกคนนะคะสั่งมาได้เลยนะคะถ้าสั่งเยอะนี่เอ็มไปส่งถึงที่เลยนะจ๊ะอืมบักพริกแดงๆบักพริกสดๆนะคะเพิ่งไปเก็บมาเมื่อขึ้นไปไต่หนูได้สองโตนะคะ เมื่อขึ้นไปยิ่งหนูได้สองโตแต่เมื่อเช้าไปเก็บบักพริกเห็นบ่เออซื้อบักพริกแถมบักเขือนะคะเมื่อขึ้นได้สองโตค่ะเมื่อขึ้นได้หนูสองโตนะคะ มาเลยค่ะลูกใหญ่ๆแดงแดงเย็นแดงใหญ่ๆลูกใหญ่ๆพริกค่ะพริกสดๆจากไร่นะคะจากสวนนะคะ หลายค่ะพี่น้องเมื่อเช้านี้ไปเก็บกันเป็นสิบคนนะคะจ้างเพื่อนไปเก็บนะคะพี่น้องนี่ จากสวนนะคะสวนเราเองค่ะสวนเราเองสนใจสั่งอาจารย์เนกอุดหนุนบักพริกน้องจากสองโลด้วยนี่อืมนะคะหรือว่าอยากได้แมงดาแมงดานานะคะนี่แมงดานา แม่นึ่งไว้แล้วนะคะนี่
หนึ่งโซ่ค่ะก็กินหนึ่งก็กินใส่หยุบหยุบอยู่
นึ่งไว้แล้วแมงดาหน้าตัวละยี่สิบบาทตัวละยี่สิบบาท
สามตัวนี่แถมเนี่ยแถมตัวนี้แถม
ของแท้นะคะนี่ อ่า แถมด้วยค่ะมีแถมด้วยแม่บอกว่าแถมด้วยนะคะ
สามตัวยี่สิบบาท สามตัวสามตัวยี่สิบบาท
แม่เพิ่นซื้อพริกแถมแมงดาได้บ่
บ่ คนละคนคนละอย่าง
<laughs> แม่ว่าบ่แถมนะคะแถมบ่ได้เพราะว่า
มันคนละคน
ซาสิหามาได้แม่นบ่ค่ะเออ
เอามา
นี่แมงดาของแท้ ของจริงของแท้นะคะแมงดานานะคะ
เอามาเอามา
ตัวละยี่สิบบาท
สามตัวยี่สิบแถม
อะไร
ซื้อตัวผู้หนึ่งตัวแถมตัวเมียสองตัว
อีหยัง แม่บอกว่า พิเศษซื้อตัวผู้หนึ่งตัวแถมตัวเมียสองตัวป๊าด
ตัวเมียก็หอมคือกัน
คือสิแถมหลายแท้แม่
เอามา เอามา
ราคาสามสิบบาท ซื้อตัวผู้หนึ่งตัว แถมตัวเมียสองตัวแม่แล้วว่าถุงสามโตน่ะสามสิบบาทนะพี่น้องแมงดาหอมหอมปะ
เอามา
การันตีรับประกันเลยแม่ค้าสวยขอบคุณกับบ้านอุดหนุนแมงดาอีแม่ดูแล้วว่า
เอามา
แล้วซื้อตัวหนึ่งแถมสองตัวนะแม่ แมงดาหน้าไหมหอมคักเออ เอาใส่ถุงแม่ พริกนะคะพริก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 ค่ะพริก พริกนี่สั่งได้จะเอาเป็นกี่โลก็ว่ามานะคะถ้าสั่งเยอะนี่ไปส่งถึงที่บอกเลยมาแบบสะออนไปเก็บบักพริกนี่สะออนแต่ว่า เบิ้งหน่วยบักพริกได้พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีค่ะบ่แพงพร้อมนะคะบ่แพงนะคะบ่แพงนะคะ สนใจสั่งได้เลยนะคะทุกคน เออหรือจะ
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยแม่บอกหมดแล้วหมดเลยทั้งแมงดา ทั้งพริกสดนะคะจากสวนสดสดมาจากสวนเลยแมงดาซื้อหนึ่งแถมสองป๊าดอีแม่ข่อยสุดยอดใจดีเลยนะคะสนใจ ติดต่อ inbox มานะคะแมงดานะคะหนึ่งตัวยี่สิบบาทแถมอีกสองตัวพะนะแม่ว่าป๊าด คือขายถือแท้แม่
เอา
เบิ้งบักพริกสะออนด้วยบักพริกพี่น้อง คุณอ่ะ สะออนด้วยบักพริก ไปเก็บเองเก็บมาเองค่ะนี่เก็บเองนะคะสดๆจากสวนนี่สนใจ inbox ถ้าสั่งเยอะนะ เอไปส่งเองเลยถึงบ้านนะคะ
บ่ บ่ขายก็บ่เป็นหยังถ่ายแจกคน แม่ว่าจั่งซี้
แม่บอกว่าบ่ขายก็ได้ค่ะแจกพะนะ
บ่ได้ขายก็บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังถ่ายแจกคน
บ่ได้ขายบ่เป็นหยังค่ะแจกมียี่ตุ้ยแล้วแจกอย่างเดียวอยู่แล้วมียี่ตุ้ยแล้วใจดี
แจกอย่างเดียว
อยากได้ไผ่หญ้าก็สั่งได้ถ้าสั่งหลายนี่ไปส่งหอดหม่องค่ะไผ่หญ้าไผ่ละสามสิบบาทแบบยางแน่นยางหนาอย่างดีนะคะทุกคน ขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ อุ้ยมามือสอนแม่งด่ามันมีใครบ่แม่
บ่บ่มีไข่
อ๋ออยากได้ตัวใครที่ อยู่บ่ใครวะ
บ่มีไข่จักโตมันหอมหมดคุโตเด้อยู่นี่
อุ้ยแมงดา สนใจ inbox มา พริกแมงดา มีขายนะคะทุกคนนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
ให้ไอ้ตักลงไปก็
อ่า
สิบห้าโต
แม่บอกว่านี่แล้วตอนเย็นเราจะมีเทียนคู่ เทียนคู่พญานาค เออซื้อไปไว้เป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะเนี่ยเขาเพิ่งส่งมาให้นะคะของอาจารย์การกาละเวกคู่หนึ่งก็ไม่แพงนะคะเทียน สวยมากสวยงามตามท้องเรื่อง สะออนแมงดากับบักพริกพี่น้องเอ้ยสะออนคักสะออนเนี่ย สนใจ inbox มาเลย สั่งได้นะคะสวัสดีค่ะอ้ายนะคะ inbox มานะคะ inbox มา สั่งเยอะนี่ไปส่งถึงที่เลย อุ้ยสะออนสวนบักพริกเนาะเอเนาะอืม
ตรงเราเท่าใดนั่นเรา
ยี่สิบบาท เบิ้งเบิ้งบักพริกข่อยถุงละยี่สิบบาทเนี่ยข่อยสิไปย่างขายในบ้าน ได้หลายค่ะพ่อพี่น้อง ส่งลงทางไต่จากสิบโลเนี่ย อ้ายเพิ่นกินบ่เป็นดอกทางไตเพิ่นกินบ่เป็นแมงดา บักพริก บักพริกก็ซาสีหอดยาล่าเนาะอ่าเนาะอืม อืมพริกถุงละยี่สิบพุ่นน่ะ ได้บักหลายตอนแม่ซื้อนั่นสิบบาทเอ้ยยี่สิบบาทได้สิบได้สิบหกหน่วยติแม่ตอนนั้น
หน่วยละบาทเด้อแม่ซื้อ อืม
เออ เบิ่งนะคะ ถุงละยี่สิบเนี่ย นี่จะไปเดินขายในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ขายเองค่ะ ขายให้หมดภายในห้านาที ปั๊บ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 เลยนะคะ
แม่เฮาเฮามันขายมันละห้าบาทถึงที่เสียเนาะเนาะ
แล้วแล้วแมนแมนห้าบาทหกหน่วย
ห้าบาท
แต่ว่าเฮาเฮ็ดถุงละยี่สิบพุ่นน่ะ
เอาถุงละยี่สิบนะไปให้หมู่เรียนอยู่หันกับเบิดตัวที่ถุง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ <laughs> แม่เดี๋ยวเอาไปขาย โอเคนะคะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปขายพริกก่อน ใครสนใจ inbox มา มีเยอะจะเอาเป็นตันก็ยังได้เลยใช่ไหมเอธนาชัย
ใช่ฮะ
เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก
ผัวว่างเมียว่างก็มีขายมาโหลดสิพาไปซื้อ
เออ มีขาย แมงดาก็มีอีหยังแบบ โอ้ย มีทุกอย่างไผ่หยาก็มีนะคะผู้ใดอยากได้นะคะ
สากกระเบือยันเรือรบ
<laughs> ส่งบึงกาฬแน่นอดมาลูก เอาจักโลเอาจักโล นี่ เอาแมงดาหรือเสียบักพริกส่งมาแม่เสียนโอ้ยเดี๋ยววันที่สิบสามเอาไปฝากสิบสามเราแสดงอยู่อุดรนะคะสิบสามมีนาคมนะคะ เราแสดงอยู่อุดร
ไปนอนดิ
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาไปฝากเด้อลูกเด้อนอดเด้อ
แม่เดี๋ยวมันได้ไปฝากดอกนอนเลย
อืมยายตุ้ยเสียวแมงดาไปฝากมาสันว่านะคะลาลาลาไปแล้วนะคะมกรากุมภามีนามีนาเมษาอิวโอ้นะคะ นี่แหละโควิดทำชีวิตเปลี่ยน โควิดทำให้เราเป็นบ้าเป็นบอ โควิดทำให้เราแบบ ติ๊งต้องไป ยังเหลืออีกร้อยเก้าสิบคนเลยเหรอพริกค่ะพริกพริกนะคะพริกนะคะเต๊ะเต๊ะเต๊ะแค่นี้ก่อนนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบคน ตอนเย็นมาดูใหม่นะ ตอนเย็นจะมีไลฟ์สดอีกนะคะ ไปขายพริกกันค่ะ เดี๋ยวอีแม่สีดา ขายมันเบิดแมงดาก็บอกพริกพะนาละวานะคะ ขอบคุณสุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะพริกจ้าพริกนะจ๊ะลูกใหญ่ๆแดงๆ
เอา
ขอบคุณ อุ้ย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดฮอดแม่ตุ้ยนอตมาแม่
เออนี่ทอดก็อดเอา
คิดฮอดกดเอาพนานอตแม่ว่า
แม่มีเงินแม่สิไปให้ดอก
บ๊ายบาย